ปูม้าตัวใหญ่เลย ที่แบบแกะแล้วหนึ่งร้อยบาท ร้อยห้าสิบ
แพงลวกให้ฟรีค่ะพี่คะ
ลวกฟรีนะ
กาปูว่าเคาะได้จ้าเนื้อหวานมากพี่อร่อยนะ
หอยหลอด
กุ้งอบเกลือกุ้งเผาไหมคะพี่
ถุงละร้อยห้าสิบ
หอยรอดผัดให้ฟรีค่ะทานเลยผัดได้กับป้ามีเครื่องแถมพร้อมนะคะ
เครื่องผัดด้วย ผัดฟรีด้วย
ผัดให้
ปูแกะแล้ว
เมื่อเช้าก็ฟันไปเยอะแล้วนะก็เห็นอยู่นะ
กล่องละร้อยสี่สิบบาท
อะไรเมื่อเช้าขายก้าปูสองเจ้า
อืมอันนี้
เจ้าละสี่ร้อยอ่ะ
ไข่แมงดา กั้งทอด
ว่าจะขายสี่ร้อย อะไร
กั้งทะเล อันนี้แกะใหม่เลยไหม
แกะใหม่ทั้งนั้นค่ะ
อ๋อมี
ถ้ามันไม่ใหม่เนี่ยมันจะขาวมันไม่ค่อยสุกค่ะถ้าไปซื้อที่ไหนอะจำไว้เลย
ใช่ อืม
พี่กุ้งไหมจ้ากุ้งมาเลยจ้าหอยเชลล์ย่างร้อนๆสั่งได้เลย
กุ้ง หอยเชลล์
พี่เออสดชื่นเลยแล้วมาชิมก่อน
อืม
ป้าไผ่ปูสามรสอะชิมเลยไม่ชิมแม่ค้าโกรธไม่ส่งคิงนะจ๊ะชิมได้
ครับขอบคุณครับ <laughs> กำลังชิมมาให้ชิม
อ่า
ฮะ
ชิมเลยไม่ซื้อไม่ว่าไม่ชิมแม่ค้าโกรธ
อ๋อนี่ปูเลย
เอาพี่ผู้หญิงชิมตัวหนึ่ง
นี่ปู อืมอร่อยมาแล้วหนึ่งอย่างที่เราสั่งเพิ่มเติมไปนี่จะเป็นกุ้งทอดซอสมะขามตามมาติดๆด้วย ยำสามไข่ มาแล้วไข่ตุ๋นลาวา สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่ดอนหอยหลอด อ่าเราไม่ได้มานี่สองปีแล้วเรามาดูว่าที่ดอนหอยหลอดเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือว่ายังเหมือนเดิมอยู่อ่าคลิปแรกที่ลงไปก็ประมาณสองปีแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ดอนหอยหลอดว่ามีอะไร เพิ่มเติมมาบ้าง ครับตอนนี้เราก็มาถึงดอนหอยหลอดแล้ว
ค่ะปูอบเกลือเลยค่ะปลากระพงกล่องละร้อยเลยค่ะ
อืม ดูของน่าทาน ทั้งนั้นเลย อืม อืม ปลาใหม่ๆปลาเผา ใหม่ๆเลย
อ่อนๆเลย
ฉลามปลาหมึกย่าง อืม
น้องอะไรดีคะปลาหมึกไข่ไข่เชลล์
อืม อาหารทะเลเราจะไปมุมไหนก่อนดีครับ
ปูขาปูเลยจ้า
โอ้หอยเชลล์ย่างเนย ก้ามปู
ครึ่งโลพี่สองร้อย
ครึ่งโลสองร้อย
เนี่ยอันนี้ครึ่งกิโล ขอให้เลยค่ะ
อืม ครึ่งโลสองร้อย โซนนี้ก็จะเป็นของทอดอืม ยาวเลย ไปถึงมุมนู้นเลย นี่โซนของทอดทั้งนั้นเลย ไข่ อืม ปลาหมึกทอด อืมไข่ปลาหมึก ราคาตามป้ายเลยนะครับ
ดูก่อนได้เลยจ้าถามได้จ้า สดๆใหม่ๆเลยจ้า
สดๆใหม่ๆเลย จัดไปแล้วปลาทูมันสามตัว สามสิบห้าบาท
ปลาอินทรีครับลดจากป้ายให้ตัวละยี่สิบบาท
หนึ่งปลาอินทรี
ถ้าในคิดไปร้อยหนึ่ง
ปูม้าตัวใหญ่เลย อันนี้แบบแกะแล้วหนึ่งร้อยบาท หอยแครงเป็นๆเลย เป็นๆเลยนะ ครึ่งโลลวกร้อยห้าสิบ
รับอะไรคะหอยแครงลวกให้ฟรีค่ะพี่คะสั่งได้เลยนะ
ลวกฟรีนะ
กาปูว่าเคาะได้จ้าเนื้อหวานมากพี่อร่อยนะ
นี่เลยถ้าชอบหอยหลอด
กุ้งอบเกลือกุ้งเผาไหมคะพี่รับอะไรดีคะหอยเชลล์ค่ะ
ถุงละร้อยห้าสิบ
หอยรอดผัดให้ฟรีค่ะทานเลยผัดได้กลับบ้านมีเครื่องแถมพร้อมนะคะ
เครื่องผัดด้วย ผัดฟรีด้วย
ผัดให้ฟรีค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ดูได้เลือกได้นะคะ
นี่มีหอยนางรมโอ้กระสีงามงาม
ตุ้มอะไร
ปูแกะแล้ว
หมายเมื่อเช้าก็ฟันไปเยอะแล้วนะก็เห็นอยู่นะ
กล่องละร้อยสี่สิบบาท
อะไรเมื่อเช้าขายก้าปูสองเจ้า
อืมอันนี้
เจ้าละสี่ร้อยอ่ะ
ไข่แมงดา
ครึ่งโลนะ
ขายร้อยห้าสิบ
กั้งทอด
ครึ่งโลขายเอา
อะไร
กันน่ะ
กั้งทะเล
ก่อนได้นะ
อืม
รับไรดูก่อนจ้า
อันนี้แกะใหม่เลยไหม
แกะใหม่ทั้งนั้นค่ะ
อ๋อมี
ถ้ามันไม่ใหม่เนี่ยมันจะขาวมันไม่เข้าสุกไปเลยค่ะถ้าไปซื้อที่ไหนอะจำไว้เลย
ใช่ อืม
ไปขาวมันไม่เข้าสุกมันไม่ต้องซื้อ
อันนี้นะแกะใหม่ๆนู่นเลยเนาะ
มันคือค่ะใช่
เปลือกมันอยู่นี่เลย
แล้วของเราแกะเอง
มันมีอะไรบ้างมียำให้ไหม
มีค่ะยำได้ค่ะ
หรือ อ่ายำก็เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งเนาะโอ้โหนี่อันนี้แกะอ่ะถ้าเป็นถ้วยอย่างเงี้ย
เป็นถ้วยก็ร้อยหนึ่งค่ะ
ถ้วยก็ร้อยหนึ่ง
เป็นถ้วยเราก็ไปเอาน้ำจิ้มหยอด
เอา เอาเอางั้นเอายำไปเลยได้ไหม
ยำเลยนะ
เออเอาอันนี้ได้อันนี้ได้ไหมเขาอยากได้อันนี้ได้
ได้ได้ได้
เนี่ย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 อันที่เขาแกะเนี่ยเนาะ เอานี่เลย นี่อันนี้แกะใหม่ๆเลยอันนี้ ยำก็นี่ชุดละ หนึ่งร้อยบาท เอาเผ็ดกลางๆนะเผ็ดไม่มาก นี่อะไร
ไม่จ้ามาลุมโม่
นี่อะไร
อันนี้น้ำพริกไข่เค็มจ้ะ
อ๋อน้ำพริกไข่เค็ม
ปลาพะโลง
อ๋อ
เหมือนกันเหมือนกันจ้ะอันนี้มันน้ำพริกธรรมดาไม่ได้ไม่ได้ใส่ไข่เค็มเหมือนกันนะแต่อันนั้นใส่ไข่เค็มอัน
อืม
แต่ว่าแตกต่างที่ไข่เค็มไง
นี้ไม่ได้
อ๋อแตกต่างใส่ไข่เค็ม
แต่รสเดียวกัน
วันนั้น
เผ็ดกลางๆพอนะไม่อยากเผ็ดมากพอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้วก็ ใส่พริกเผาอืม หนึ่งร้อย
ไม่พอสองกรัมก็ได้เพราะว่าหอยหมดแล้ว
อ่า อันนั้นพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วค่ะไม่ต้องใส่เยอะ
อันนั้นพอแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะ
เสร็จแล้วไม่อร่อย
อ่า <laughs> เรา
หัวหอมไม่เยอะไม่อร่อย
อ๋ อ
ไม่ต้องตัดเพราะว่าอันเนี้ยไปเด็ดแบบนี้เลย
อ๋อไม่ต้อง กินแบบนี้เลย
ถ้าตัดแล้วมันแข็ง
อ๋อเหรอ
อืมลูกค้าบ่นมาว่าซื้อจากที่อื่นมาก็บอกว่ากระถิ่นไม่ต้องตัด
อ๋อครับ
เพราะตัดแล้วเราไม่รู้ไงว่ามันแข็งบางทีเราลงมาเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
มันจะแข็ง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมได้แล้วยำใส่นางโลง อะไรนี่
พี่กุ้งไหมจ้ากุ้งอะไรจ้าหอยเชลล์ย่างร้อนๆสั่งได้เลย
กุ้ง หอยเชลล์ย่าง หอยเชลล์ย่างเนย
ตรงเครื่องอะไรจ้าอร่อยนะจ้าชิมก่อนได้เลย
เอาพี่เออสดชื่นเลยแล้วมาชิมก่อน
อืม
ป้าไผ่ปูสามรสเอาชิมเลยไม่ชิมแม่ค้าโกรธนี่ส่งพิมพ์นะจ๊ะชิมได้
ครับขอบคุณครับ ฮ่าฮ่า ลองชิมมาให้ชิม
อ่า
ฮะ
ชิมเลยไม่ซื้อไม่ว่าไม่ชิมแม่ค้าโกรธ
อ๋อนี่ปูเลย
เอาพี่ผู้หญิงชิมตัวหนึ่ง
นี่ปู
อ๋อไม่เป็นไรจ้า <laughs> ชิมคนเดียวก็พอ
อืม อืมอร่อยอ่ะ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่อะถุงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวจ้ะ
อร่อยเลย
อร่อยนี่ของดัง
อ่า
ค้างหอยชิมยัง
ฮะ
ค้างหอยเชลล์นะชิมเลย
คางหอยเชลล์
อันนี้
ไหนเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
นี่เหรอคะทางหอยเชลล์
ไหนคางหอยเชลล์เนี่ยเหรอ
ค้างหอยเชลล์ อ่านั่นแหละอร่อย
อืม
มีร้านเดียวทั้งประเทศ
มืดไป เออ
ลองชิม
ชิมเลย
ชิมได้
มันสามรสใช่ไหม
สุกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทอดแล้ว เอาถุงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเอาถุงหนึ่ง โอเค ขอชิมตัวนะ อืม ว่ามันติดกันนะเอาตัวเดียว เอาตัวนี้ นี่ อร่อยจะกลับมาซื้อใหม่นี่ขอชิม
ยกไปเลยพี่ยก
<laughs> โอเค ได้ปลามาตวง ขอเขาชิมแต่เราก็ ซื้อมา ถุงหนึ่ง อืม อืม อร่อยหวานหวานเค็มเค็มได้ ปู ได้ปลาอุ้ย แล้วก็อะไร ปลาทูเค็ม อืม ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินหอยยำหอยกัน ตรงนี้ก็มีร้านยำหอยนางรมนะ เมื่อคลิปที่สองปีที่แล้วเราก็มาซื้อตรงนี้ ไปกิน แต่เราลองเปลี่ยนเจ้าเราไปซื้อ เจ้าเมื่อกี้มาเราเคยกินแล้วอืมแมงดา หอยหลอด ตรงนี้ก็มีสี่ห้าร้าน นี่ได้มาแล้วยำหอยนางรม แต่เราเอาไอ้นี่น้อยนะเอากระหอมเจียวน้อย แต่หอยเขาเพิ่งแกะเลย มาชิมกันว่ารสชาติ จะเป็นไงแต่เราเคยมากินครั้งแล้วนะ อันนี้เขาแกะใหม่ๆไงยำหอยนางรมดอนหอยหลอดในรอบสองปี อืม อืม เปรี้ยวนำนะเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวมะนาว แล้วก็หวาน น้ำพริกเผา คำจะโตนะ มาเพื่อสิ่งนี้เนี่ยมาดอนหอยหลอดอะ มาเพื่อกินยำหอยนางรมร้อยหนึ่ง หอยนางรมใหม่ๆอ่ะแกะออกจากเปลือกอ่ะจะมีรสชาติแบบหวานๆเนื้อจะไม่เละ เนื้อจะออกเหนียวๆหน่อย อืม อืม อืมก็ ลืมไปเปล่าเนี่ยว่าแดดร้อนนะ เพลินกับยำหอยนางรมเนี่ย ลืมไปเลยว่าแดดร้อนอืมตัวใหญ่นั่นเลย ดู อืมอืมอืม อืมยอดเลย อืม โอเค ครับตอนนี้เราก็ ออกมาจาก ดอนหอยหลอดแล้วมาที่ลานจอดรถเดี๋ยวเราจะ ไปอีกร้านหนึ่ง เราจะไม่รู้ว่าจะมีโต๊ะให้เรานั่งหรือเปล่าร้านริมเขื่อนเดี๋ยวเราจะไปกินไข่ตุ๋นลาวา เดี๋ยวมาเจอกันที่ร้านเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านริมเขื่อนแล้ว บัตรคิวเราบัตรที่ห้าสิบเก้าเขาบอกเรา รออีกสี่คิว เมนูร้านอาหารริมเขื่อนนะมีราคาบอกเรียบร้อยเลยว่า อาหารแต่ละอย่าง ราคาเท่าไหร่ นี้เกี่ยวกับป่า ตอนนี้คิวห้าสิบห้าแล้ว ยำ ราคาอาหารก็ตามนี้เลย มาแล้วหนึ่งอย่างที่เราสั่งเพิ่มเติมไป เป็นกุ้งทอดซอสมะขาม ก็ประมาณนี้ ยำสามไข่ ก็จะมีไข่ปลาริวกิว มีไข่ปู ไข่แมงดา นี่ จานใหญ่มากเลยนะ จานนี้ กุ้งทอดซอสมะขาม แยกหัวมาเลยนะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆ อืม ยำสามไข่ อืม ยำอร่อย ยำอร่อยใช่ครั้งแรกเลยนะที่กินยำสามไข่นะ ครั้งแรกกิน อร่อย ไม่เผ็ดด้วย พอดี มาแล้วไข่ตุ๋นลาวา ชิม อืม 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 ร้อนๆเลย อืม อืม ฟันโกโก้เลยดูดิ อืม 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 สุดยอดเลย ฟันลอยๆเลยนะ อืม ร้อนร้อน นี่เรามากิน ริมเขื่อนเนี่ย ครั้งที่สามแล้ว แต่ว่าสาขานี้เรามากินครั้งแรก สอง สองครั้งเราไปกินสาขาดั้งเดิม วันนี้เรามากินสาขาที่ติดริมถนนครับ เราก็ได้เช็คบิลเรียบร้อย รวมทั้งหมดก็ แปดร้อยบาทถ้วน ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เขาวังจังหวัดเพชรบุรีต่อ วันนี้มีงานวันสุดท้าย ถ้าได้ไปก็พบกัน อี พี สองนะครับ ที่เขาวัง โอเค สวัสดีครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมพลุ